จริงๆ อาชีพตัวแทนประกันชีวิตค่ะ ไม่ใช่อาชีพในฝันของปุ้ย การเป็นนักบัญชีการเงินก็ดีอยู่แล้ว ทำมาตั้ง เจ็ด ปี และกำลังไปได้ดี แต่เมื่อวันเวลาผ่านไปค่ะ อาชีพที่เราร่ำเรียนมา และงานประจำที่ทำอยู่กลับไม่ตอบโจทย์ชีวิตค่ะ เราจึงตัดสินใจครั้งใหญ่ และเปลี่ยนแปลงตัวเอง หันมาทุ่มเทให้กับอาชีพที่ทำให้ความฝันของเราเป็นจริงได้ทุกอย่าง แต่จุดเริ่มต้นนะคะ เราก็ยังมีกำแพงในใจค่ะ เราต้องการขายประกันคนไม่รู้จักให้ได้ เพราะคนไม่รู้จักคือโซ่ไม่มีปลาย ตลาดเราจะไม่ตัน เราจะขายได้ทั่วประเทศ ดังนั้นปุ้ยจึงเริ่มต้นที่การเปลี่ยนความคิดก่อน เราต้องคิดว่าประกันไม่ใช่สินค้าที่ซื้อมาขายไปแล้วจบ แต่ประกันคือจุดเริ่มต้นของการสร้างความดี จุดเริ่มต้นของการสร้างคุณค่าให้หลายพันครอบครัว และที่สำคัญคือจุดเริ่มต้นของการสร้างมิตรภาพค่ะ มิตรภาพที่ดีเราจะได้พบปะผู้คนอีกมากมาย และได้แลกเปลี่ยนความคิดกับคนอีกหลายพันครอบครัว การทำงานในแต่ละวันของปุ้ยจึงเป็นเรื่องสนุกค่ะ เพราะเราได้เอาความรู้ของเราไปช่วยลูกค้า ในวันที่ลูกค้าเจ็บป่วย และต้องการคำปรึกษา ลูกค้าจะนึกถึงตัวแทนประกันเป็นสิ่งแรก และก็หลาย ๆ ครั้งนะคะ ที่ตัวแทนเองก็ได้รับความช่วยเหลือจากลูกค้าเช่นกันค่ะ ลูกค้าให้ความรักเราดุจคนในครอบครัวของเขา เพราะฉะนั้นประกันนะคะ จึงเป็นมากกว่าการประกันชีวิตค่ะ มันคือมิตรภาพที่อบอุ่น อาชีพตัวแทนประกันชีวิตจึงเป็นอาชีพของการเป็นผู้ให้ และก็เป็นผู้ได้รับสิ่งดีๆกลับมาในเวลาเดียวกัน นี่แหละคือเป้าหมายที่แท้จริงของปุ้ย ในการเป็นตัวแทนประกันชีวิตอย่างมีความสุขตลอดไปค่ะ